คริสต์มาสพี่น้องวันคริสต์มาสจะมาล้างตู้เย็นพี่น้องมันไม่อย่างตู้เย็นก็บ่ได้นั่นโดนแล้ว ทำความสะอาดเขาสักหน่อยนึง เผื่อจะมีอะไรดีๆใส่ในปีใหม่ มาเด้อพอดีล้างตู้เย็นซอยกันมาเด้อ ทำความสะอาดสักหน่อยนึงจ้า เก็บของออกก่อนพี่น้องจ้า เก็บของออกให้เรียบร้อยก่อนไม่อย่างดอกนี่เหลือแค่นี้เลยเนี่ยหมดแล้วหมดตู้แล้ว <laughs> ผักสองหัว น้ำตาล ปี๊บ ขนม น้ำตาลเนี่ยของเหลือเมื่อกี้ย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องนี่ ตาลปี๊บ แล้วก็เขาก็เหมือนคนเลยเนาะต้องดูแล อันนี้ส้มตำมาให้ตำพี่น้องนี่ตำมานี่เลย ไอ้ขูดไว้แล้วจะไม่ได้ตำ ขนม ขนมตะโก้ <laughs> เบิ่งไหนพี่น้องเลยทิศความสะอาดดิ บอกต้องเอาไปล้างเนาะ โอ้เดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ล้าง เป็นเดือนแล้วพี่น้องจ้าไม่ได้ขัด นี่เราก็จะถอดมาอย่างนี้แหละถอดไปล้าง ถอดออกไปล้างพี่น้อง ก็มีหลายอย่างมัน สะอาดสักหน่อยนึง จะได้มีอะไรดีๆมาใส่มั่งปีใหม่ เอาดึงก็ออกก่อนพี่น้องจ้ะ เอาดึงออก ปึ๊บนี่มีอย่างนี้นะโอ้มีอย่างพี่น้องพี่ พริก เส้น เสร็จตรงไหนมันก่อน น้ำธรรมดาเลยจ้ะ คุยไปน้ำได้พี่น้องเด้อคุยไปน้ำเจ็ดไปน้ำเด้อ <laughs> เห็นว่าเห็นบ่เห็นกันบ่ นี่ค่ะ โล่งแล้วโล่งแล้ว โอ้ หลายเดือนแล้วเนี่ยก็ต้องให้ความสะอาด ปีใหม่เด้อทำความสะอาดสักหน่อยนึง เห็นคอยบ่พี่น้องเห็นคอยบ่เห็น <laughs> เห็นตู้เย็น นี่ ถอดออกแล้วค่ะเรียบร้อยนี่โล่งแล้วเซ็ตถึงไหนมัน เรียบร้อยนะคะเนาะ เอาพันแล้วพี่น้องเด้อ